ความเครียดที่สะสมอะค่ะแต่ทำยังไงก็คือนอนไม่หลับตี 2ยันเช้าเลยสวัสดีค่ะวิไลวรรณเกตมณีค่ะอายุ47ปีค่ะแต่ก่อนนี้เป็นคนที่แบบว่าหัวถึงหมอนแล้วแบบนอนหลับสนิทเลยนะคะแต่จะมีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ3ปีอะค่ะมันเกิดจากการทำงานแล้วก็ความเครียดที่สะสมอะค่ะนอนหลับยากตื่นขึ้นมาแล้วก็คืออยู่สักพักหนึ่งอะค่ะแต่ทำยังไงก็คือนอนไม่หลับตี 2ยันเช้าเลยหรือจะมาหลับอีกทีก็ประมาณตี 4ถึงตี 5ตื่นขึ้นมาแล้วมันแบบไม่สดชื่นมึนหรือว่าวิงเวียนถ้านอนไม่หลับจริงๆถึงจะหยิบนอนหลับอะค่ะขึ้นมากินใจคอไม่ดีเลยใจเต้นตึบตับตึบตับ ประมาณวันที่ 6วิเริ่มรู้สึกดีขึ้นหลังจากนั้นนะคะมันก็ค่อยๆดีขึ้นมาตาม step พอระยะเวลาเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะเกือบจะเป็นปกติของวิอะค่ะว่าการนอนหลับเพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยวิเป็นคนที่นอนหัวถึงหมอนแล้วหลับเลยนะคะวิก็มีความรู้สึกว่า วิหัวถึงหมอนเนี่ยแป๊บหนึ่งมันก็จะหลับมันหลับง่ายมากเลยค่ะวิเข้าห้องน้ำกลับมาเนี่ยสามารถที่จะนอนหลับได้ง่ายขึ้นนะคะตื่นเช้ามาเนี่ยก็สดชื่นไม่มีมึนไม่มีงงสมองโล่งไม่มึน